วันนี้เราได้เนื้อมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาอบ แล้วก็ จะเอาเนื้อบางส่วนนะครับ มาทำเป็นก้อยนะฮะก้อยเนื้อ ไปเดี๋ยวเราไปชมกัน เราจะมาใส่หม้ออบนะครับผมเป็นหม้ออบ ไฟร้อนนะครับ การหมักเนื้อนะครับนี่เราจะใส่แค่เกลือนะฮะ เพราะว่าจะไม่เสียรสชาติเนื้อ อบประมาณ20นาทีนะครับผมก็ ไป โอ้โห หอมจั๊วะ มาเสร็จแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะมาหั่นกัน ร้อน เราก็จะมาหั่น ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำ ก้อยกัน ไป มา ตอนนี้หั่นเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาปรุงกัน ขั้นตอนแรก น้ำปลา ไม่ต้องใส่เยอะนะครับเพราะว่าเราโรยเกลือไปใส่ ลงเนื้อไปก่อนที่จะอบไปแล้ว ข้าวคั่วนะครับ ตามใจชอบเลยหอมๆไปเลย พริกป่นนะครับ ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ ผงนัวนะครับผงชูรส ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ใครชอบ ปลาร้านะครับใส่นิดหน่อย มีแค่นี้ เดี๋ยวผมจะตัก น้ำจิ้มนะครับวันนี้จะมีขี้เพี้ยด้วย ตักใส่หน่อยนึง เพิ่มรสชาตินิดหน่อย <coughs> แล้วก็คนให้เข้ากัน น้ำมะนาวนะครับ ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะหน่อย นี่นะ สุดยอด ลองชิมดูก่อน อร่อย น่าหน่อย มา ใส่ผักกัน ตรงนี้พริกนะครับ กระเทียม แล้วก็ต้นหอมผักชีนะครับ ใส่ลงไป มีสะระแหน่เพิ่มไปด้วย คน เรียบร้อยนะครับ ก้อยเนื้อเสือร้องไห้นะฮะ นี่ ไป เดี๋ยวเราไปชิมกัน มา เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก้อยเนื้อเสือร้องไห้นะ <laughs> มาลองชิมกัน นี่ชิ้นใหญ่ๆ ไปเลย มา อร่อย โอ้ ไก่สับเสือ ขโมยข้างบ้านมาเหมือนเดิม <laughs> ต้องกินกับข้าวเหนียว เข้ากันดี ไป ลุย สุดยอด